สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของรถบ้านคาร์ทูแฮนนะคะ วันนี้นะคะน้องพิมพ์จะมาแนะนำนะคะ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะคะ TOYOTA Fortuner นะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้ใครที่เป็นสาวกของ TOYOTA Fortuner นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าแชมป์นะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง นะคะ รถปี สิบสาม และตัวนี้พิเศษความพิเศษของเขาก็คือเป็นตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ ตัวภายในดำนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ดูรอบๆคันกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้องพิมพ์จะพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าใครเห็น เห็นเอ่อตัวนี้นะคะที่พิมพ์รีวิวไปแล้วแล้วสนใจนะคะ เกิดอยากได้ขึ้นมาเนี่ยทำยังไงดีล่ะอ่าเดี๋ยวพิมพ์น้องพิมพ์จะบอกช่องทางติดต่อนะคะ ทางหลังไมค์กันนะคะว่า อ่ะเราจะติดต่อกันได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีตัวนี้นะแม้แต่กระทั่งตัวที่พักเท้านะคะ เราก็จะมีเขียนว่าตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ ตัวนี้เราจะได้ภายในดำนะคะ เป็นภายในดำแล้วก็อย่างหลักๆเลยตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี multifunction นะคะนี่ตัวนี้นะคะจะมีตัวเซตเกียร์นะคะ shift lock แล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะ มีแอร์แบ็กสองข้างตรงนี้นะ นี่เห็นอยู่นะคะ ตรงข้างหน้า แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ หน้าจอเนี่ยเล่น ซี ดี ได้นะคะ ตัวนี้ต่อบลูทูธต่ออะไรได้ทุกอย่างหมดเลยนะคะ ตัวหน้าแชมป์ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่ลูกค้าหากันเยอะมากนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ขับ สอง นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ที่ทำเบาะไว้แบบนี้เนี่ยเราจะให้ดูนะคะ องศาว่าการที่เราจะนอนพับราบไปเนี่ยองศาเขาได้ถึงขนาดไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าลืมพับนะคะ จะพับให้ดูนะคะ เพราะบางคนเนี่ยคือสอบถามมาว่าตัวเบาะหน้าเนี่ยเวลานอนราบแล้วได้ประมาณไหนเกือบสุดเลยนะคะ นี่ถ้าไม่มีคนนั่งข้างหลังก็นอนพิงราบไปได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องมานอนด้านหลังนะเออนอนด้านหน้าได้เลย แล้วก็ข้างในนะคะ เพดานพี่แอดคะส่องเพดานนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ สะอาดมาก นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้สำหรับคันนี้นะคะอ่า สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องพิมพ์บอกสเปคอีกทีนะคะ ว่าเป็นสเปคตัวไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง นะคะ รถปี สิบสาม เป็นตัวสีขาวมุกตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ ภายในสีดำ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะ น้องพิมพ์แนะนำเลยให้รีบมานะคะ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะคะ แล้วก็รถบ้านคาร์ทูแฮนเนี่ยตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์นะคะ อยู่ระหว่างซอย สามสิบ กับ ยี่สิบแปด นะคะ ตลาดรถ เอ พี เอ พี สอง นะคะ นึกถึงรถ นึกถึงพิมพ์ นึกถึงคาร์ทูแฮนนะคะ คาร์ทูแฮนให้คุณมากกว่ารถมือสอง อย่าลืมนะคะ อยากได้รถดีมีคุณภาพซื้อไปไม่ต้องซ่อมต้องคาร์ทูแฮนเท่านั้นนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ